กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอะไรที่ว่าก็มีคนจะมาล้มเลิกอะไรกันต่างๆผมว่ามันไม่ใช่เรื่องอะ ถ้าถ้า ถ้าสถาบันท่านอยู่ของท่านอยู่ดีๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วท่านไม่ไปยุ่งกับสถาบันเนี่ยท่านไม่ไปยุ่งก็คือไม่ไปละเมิดไม่ไป ไปว่ากล่าวในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมถามว่าท่านจะถูกดำเนินคดีไหม แล้วซึ่งจริงๆแล้วพระองค์ท่านก็เคยรับสั่งมาแล้วว่าท่านไม่ได้ประสงค์ให้มีการดำเนินคดี แต่สิ่งที่ท่านทรงพระเมตตามันกลับกลายเป็นว่าทำให้คนเหล่านี้ อะไรได้ใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าเออยังไงก็ไม่โดน ก็เลยละเมิดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมถามว่าคนดีส่วนใหญ่เขายอมได้ไหมเขาก็ไม่ยอมเมื่อไม่ยอมเขาก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องถูกกดดันไปว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ไม่ทำงาน คราวนี้เจ้าหน้าที่เขาทำงานพอเจ้าหน้าที่ทำงานก็ก็ถูกยกระดับมาว่าเออต้องต่อต้านมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมถามว่าแล้วกลไกต่างๆมันเกิดขึ้นอย่างไงเพราะใคร แล้วมันจะต้องแก้กันด้วยยังไงก็ฝากคำถามนี้ให้สังคมไปแก้กันแล้วกันช่วยกันนะครับ แต่ในฐานะที่ทหารเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าที่ทางด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่ต้องพิทักษ์ปกป้องการปกครองอันเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับสถาบันนั้นทรงมีคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยเป็นประเทศไทยทุกวันนี้ก็ด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับรวบรวมผืนแผ่นดิน ผืนนี้นะครับให้กับลูกหลานคนไทยทุกคนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วพระองค์ท่านไม่เคยลงไปเกี่ยวข้องในเรื่องใดๆก็ตามที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พระราชกิจของพระองค์ท่านนะครับผมเรียนง่ายๆว่า ท่านดูแลแต่ทุกสุขของประชาชนโดยตลอดถึงวันนี้พระองค์ทรงมีพระชนพรรษามากขึ้นนะครับท่านทรง ทำงาน ทำพระราชกิจมากว่าหกสิบปี วันนี้พระองค์ท่านน่าจะได้ทรงพักผ่อนด้วยความ สบายพระราชฤทัยแล้วก็เฝ้า ทอดพระเนตรเห็นความก้าวหน้าของประเทศไทยเห็นความมั่นคงยั่งยืนทุกความสุขของประชาชน แต่ก็ผมก็เสียใจตรงที่มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับซึ่งไม่ปกติผมเรียนว่าไม่ปกติเพราะว่า ในการกระทำผิดกฎหมายเรื่องนี้นะมีมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งเนี่ยมีมากขึ้น แล้วก็มีมากขึ้นโดยกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่อยู่ต่างประเทศทั้งสิ้นคำว่าต่างประเทศคือผมไม่ได้พูดถึงระดับอื่นๆผมพูดถึงเอาแค่ง่ายๆในใจใช่ไหม อันเนี้ยแล้วก็ในจักรภพผมพูดได้เพราะมันผิดกฎหมายอยู่แล้วคนผิดกฎหมายผมไม่กลัวที่จะพูดอ่ะ เพราะว่าเขาผิดกฎหมาย หลายๆฉบับหลายๆเรื่องอยู่แล้วพยายามที่จะทำให้สถาบันเนี่ยเสียหายนะเสียหายแล้วก็เกี่ยวพันยึดโยงกับคนอีกหลายกลุ่มด้วยกันผมถือว่าเรายอมไม่ได้